เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 34 ข้อความส่วนใดเป็นการแสดงทัศนะ การแสดงทัศนะก็คือการแสดงความคิดเห็น โดยคำสำคัญเลยเนี่ยที่จะทำให้น้องเนี่ยรู้เลยว่ามันคือการแสดงทัศนะก็คือคำว่าควร เพราะคำว่าควรเนี่ยมักจะต่อด้วยความคิดเห็นของผู้เขียนหรือว่าผู้ที่กล่าว ลองมาดูในโจทย์ การออกกำลังกายเป็นประจำทำให้สุขภาพดีเพราะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น part นี้จะเป็นความจริงทั้งหมด การแตกแขนงของหลอดเลือดทำให้เม็ดเลือดขาวหรือภูมิคุ้มกันเข้าสู่เนื้อเยื่อต่างๆได้ง่าย ข้อนี้ก็เป็นความจริง การออกกำลังกายยังเพิ่มระดับออกซิเจนในสมอง และกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ทำให้สมองสดใส ร่างกายกระปรี้กระเปร่า หน้าตาสดใส part ที่ 5 ทุกคนควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับวัย น้องก็ตอบได้เลยว่าข้อที่ 5 เนี่ย เป็นการแสดงทัศนะแน่นอน เพราะมีคำว่าควร สรุปก็คือการแสดงทัศนะคือการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นของผู้ที่กล่าวหรือผู้ที่เขียนบทความนั้นๆ โดยจะมีคำ keyword ที่สำคัญเลยคือคำว่าควร ถ้าน้องเห็นคำว่าควร หลังจากนั้นก็คือการแสดงทัศนะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง